เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็จะมา No Item Run กันในด่าน Vegeta Family Super Battle Road นะครับผมก็เป็น Challenge นะครับที่ผมเคยทำไว้แล้วนะครับผมสามารถผ่านได้แล้วเรียบร้อยนะฮะแต่ยังไม่เคยทำเป็นคลิปไว้เลยนะครับผมไหนๆการมาถึงของ 6 ปีนะครับผมพร้อมกับ Vegeta GT แล้วก็ Vegeta 4 EZA นะครับผมมาพร้อมสับกันขนาดนี้นะฮะเราก็ต้องมาลองกันหน่อยนะครับผมว่ามันจะง่ายขึ้นมากขนาดไหนนะครับผมและผมก็ได้ทำการอัดคลิปไว้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะระหว่างการเล่นนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมส่วนการต่อสู้จะเป็นยังไงนั้น เชิญไปรับชมได้เลยครับ ฮ่า โอเค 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 แบบนี้พอได้มั้ง stun โกคู damage dealt ไปทางโกคูOh no จริงควรจะให้ได้ไม่ตายฮะ stun โกคู Lower ปู ไม้ตายใส่โกคู สี่ลูกเท่านั้นเอง Vegeta stun please โอเค good very good ได้เลือดคืนมาแบบไม่จำเป็น แต่ได้ lower ตีทีนึงได้เลือดคืน 30,000 ถือว่าโอเคเลยนะ ไปเซโนเบจิต้า คิงเบจิต้าเซโน Float Trunk Goku Stun that's good that's good แบบนี้ จีต้า8ลูก ไปเต็มเต็มทรัง ไปเลย เบจิต้า crit ไหมไม่ crit จ่าย damage กันนิดนึง โกคูควรตายก่อน เบจิต้านี่โอ้โห มาตำแหน่งสวยด้วยแทนที่จะโดนเบจิต้าตัวนู้นเท่าไหร่โอ้โห 87,000 อย่างแท้ง โคตรแท้ง น่าจะผ่าน เลยแหละดูจากทรง solid มาก การ์ดไม่ทำงานแต่ไม่เป็นไร เบจิต้า6ปีมาแล้วแต่ float ไปก่อนเราต้องให้เบจิต้า6ปีไปอยู่ rotation นู้น อยากได้ไม้ตายครับมีขายไหมมีไม้ตายขาย มี ปูโดนไป เดี๋ยว โกคูใกล้จะตายแล้วเอาอันนี้ไป โลเวอร์แล้วก็เดี๋ยวเบจิต้าจัดการ6ปีจัดการโกคู สวยมากๆสวยสุดๆ ง่ายกว่าเดิมเยอะนะครับ Easy Mode เลยโอ้โหเบจิต้า3 MVP MVP is real เมห้ามาสวยครับโดน 60,000 ไม่เป็นไรเดี๋ยวฮิวคืน1ล้าน damage ซัดไป ได้คืนมาเท่าไหร่ 60,000 damage 60,000 นะ HP โคตรคุ้ม stun ปูได้แล้วด้วยโกคูตายแน่นอน พิซซ่า crit เรียบร้อยไม่เบิ้ลแต่ไม่เป็นไร Setting Rotation อีกนิดนึง ปูโดน stun อยู่สบายเก็บไปเลย9ลูก เบจิต้า2ลูกแต่ไม่มีตำแหน่งมอเอาไปเลย7ลูก โอ้โหการมีตัวปิดลูกแก้วแค่1ตัวในทีมก็ดีมากๆแล้วนี่มีถึง2ตัว มีตัวปิดลูกแก้วซ้ายตัวปิดลูกแก้วขวา จัดหนัก rotation หน้าแทงออ แต่ว่าเดี๋ยวเบ4มันจะโผล่มาเจอโกคูนะสิ นี่แหละปัญหานะความจริง setting ที่ดีที่สุดควรจะเป็นเบ6ปีกับ เบ3แล้วก็ทรังคู่กันกับ มาร์ค dark mask เซยัน คิงเบจิต้า dark mask king แต่ว่าไม่เป็นไร ช่วยไม่ได้นะครับช่วยไม่ได้นั้นเราเอาแบบนี้โลเวอร์แล้วเสี่ยง การ์ดอ เสี่ยงทรังการ์ดออีกแล้วเหรอมันไม่ค่อยดีเลยอะ float ก่อนแล้วกัน float ทั้งก่อน แต่ turn นี้เราได้ โอ้ย นี่ไง แบบนี้แบบนี้แบบนี้ Dark Mask ยังไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ยิงซ้ำได้ก็ดี ยิงซ้ำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ใส่โกคู เบจิต้า stun โกคู เพราะว่าเป็นสีเขียวอันตรายมากใน turn ต่อไปไม่ควรโดน สีฟ้า ไปตีใส่สีม่วงเอา ขอให้ได้ damage คืนมาสักนิดนึงก็ยังดี โอเค แทงได้แล้ว โดนหนึ่งทีบะหมี่สุก ได้ 9,000 healing คืนมา แล้วก็ stun yes <laughs> no item run luck no item run luck แบบนี้แหละ stun ได้แล้วโกคูเหลือ โกฮัง โอเค float เบซีออก เอาเบจิต้าตัวนี้ ฟาดโกคูให้ยับ ทุกคนฟาดโกคูให้ยับ 9 ลูก ฟาดโกคูไป และเบจิต้าฟาดใส่โกฮัง ได้ damage สูงสุด เลือดเกือบเต็มหลอด โอ้โห มัน easy mode ยังไงไม่รู้ ฟาดเปรี้ยง crit not crit ไม่เป็นไรตีเบิลหันแหละ การันตี crit 2 ล้านไป มันได้ damage จริงๆเบจิต้าเดี๋ยวนี้มันยังไงมันก็ได้ damage อีกทีหนึ่งไหมไม่ค่อยเห็น 3 นะ 2 ประจำโอ้หลบได้4 ล้าน 8โคตรคูลเข้าไป ตายไปอีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งตัวโกฮัง damage โคตรแรงโคตรสูงครับตอนนี้ ไม่ต้องนวดไม่ต้องอะไรเลย ผ่านไปได้อย่างง่ายดายเลยว่างั้นเถอะ โอ้โหเบจิต้า stun Dark Mask เอาอันนี้ไป ที่เหลือให้เบจิต้าตัวนี้ โอ้โห Dokkan Mode น่าจะ เหลือเฟือเลยเนี่ย เลือดก็มีเหลือเฟือ stun ไหมไม่เป็นไร เดี๋ยว Dark Mask จะ lower attack ให้ โอเค ทีไหม yes เท่านี้ต่อให้โดนไม้ตายก็น่าจะปลอดภัย เลือดก็จะต่ำลงมาอีกนิดนึง โอเค โดนหลักสิบไม้ตายมาแล้ว100,000ขอ100,000โอ้200,000 <laughs> my god my god oh my god 200,000 ไม่มีสีม่วงให้เก็บเลย เบจิต้านี้ไปก่อน สีฟ้าดีๆให้ทรังสักหน่อยไหม ไม่มีไม่เป็นไรเอาสีแดงมาก็ได้ ครึ่งหลอดเลือดงั้นเหรอ มันเลี่ยงไม่ได้ที่โกหังต้องตายตรงนี้อยู่แล้ว3,400,000 damage สวยงาม stage สุดท้ายหอบเลือดไปครึ่งหนึ่งแหมเมื่อกี้วางตำแหน่งผิดไปนิดหนึ่งหน้าเอา Dark Mask ไปไว้ตรงหน้าสุด แม่งเอ้ย misplay ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ต้องแบบนี้ฮะ ต้องแบบนี้ฮะ float Dark Mask ออก เวจิต้า stun ใครดี ที่เป็นปฏิปักษ์มากสุดน่าจะเป็นฮังเทน หรือโกคูโกคูแหละเนาะโกคูมันปฏิปักษ์สุด แล้วก็เบจิต้าใส่โกคู แล้วก็ lower โกคูเพราะว่าจะได้ทำ damage เผื่อ heal ได้อีกรอบหนึ่งก็จะได้ ดกคันโหมดใน turn หน้าเบจิต้า6ปีกวาด โอเคไม้ตายใส่เบจิต้าตัวนี้สวยมาก 75,000 stun โกคูได้จะยิ่งดีการันตีชนะเลย โหแทบการันตีชนะแล้วแบบนี้ สบายมาก เบจิต้าตัวนี้ ไปยัง เบิ้ลโอ้โหนี่มันเทพีแห่งชัยชนะมันยืนข้างเราชัดๆเลยเนี่ย ถ้าโดนไม้ตายจากฮังเทนแล้วสะท้อนไม้ตายอีกนะ โคตร perfect อะ Dark Mask Lower แต่ไม่เป็นไรเราอยากได้ heal เพิ่ม 36,000 โอเคเบิ้ลให้ สวยมาก เป็น 70,000 damage 70,000 heal นะครับ 70,000 damage ที่ทำ heal คืนมาได้เบต้าตัวเพื่อนนี่ปลด1ไหมไม่55โอเคลิงก์10ไหม ไม่นั่นเอาตัวเรา8ลูกแก้วม่วง กวาดไปเลย เบจิต้า6ปี เอาอันนี้ไป แล้วก็5ลูกที่เหลือ มา เชื่อมั่นเชื่อมั่น สีม่วงหมดเลยนะมีสีเหลือง1ตัวโคตรปฏิปักษ์เลย อ้าวเฟล1ชิบหายแล้ว <laughs> เท่าไหร่วะเนี่ย3.9 ล้าน damage น่าจะตกประมาณแบบ4ล้านกว่าโกคูน่าจะไปแต่ฮังเทนน่าจะยังอยู่ turn หน้ารู้กัน turn นี้เนี่ยรู้กันเนี่ยแหละ ตรงนี้ไปเลยวาลิดะ โอ้โหมีเบิ้ลแต่เป็นเบิ้ลธรรมดาฮังเทนเลือดลดไปนิดนึง ตีธรรมดาใส่ไม่เข้า6ปี เราจะแบกตรงนี้ให้ได้นะครับ6ปีจะแบกให้ผ่าน จะต้องโดนไม้ตายแน่ๆไม่ต้องสืบ6ปีตีครั้งที่2การันตีครีใส่ฮังเทน damage ที่ต้องการ แต่ยังไม่โดนตีสักครั้งไม่มี damage reduction มีอีกทีนึงเป็น cri 100%อีกเหมือนกัน3ทีนี้มี damage ไม้ตาย1ทีแน่ๆ หลบผิดที่หรือเปล่าโอ้ไม่มีไม้ตาย อีก2,900,000แต่ไม่มี cri โอเค เวจิต้า ต้องแบบนี้หรือเปล่า เพื่อที่จะได้ stun ได้ลุ้น stun นะ ต้องให้ลุ้น stun ต้องให้ลุ้น stun ไม่ต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้ฮะลุ้น stun เอานี้ลงมา เอานี้ออกมา โอ้เย่ ถ้าจะแย่ฮะ โอเคมี6ลูกกันนู้น stun ได้เราก็ชนะเลยมา รู้กัน เลือดเต็มหลอดไม้ตายตรงข้างหน้า ไปมากไปมากแบบนี้ชนะแล้ว ไม่ว่าทรังจะโดนครั้งละ100,000 damage เราก็ชนะโดนครั้งละ150,000เราก็ชนะ stun เรียบร้อยไม่โดนด้วย โอ้โหมันง่ายมากมันง่ายมากๆแทบจะ easy run เลยนี่มัน take ที่2เองนะเนี่ย แค่ take ที่2ก็ผ่านแล้วเหรอโอ้โห6ปี vegeta gt เวจิต้า4 ECA โอ้โหมันโคตรแบบ ปิดด้วยเวจิต้า4อย่างเท่ เรียบร้อยนะครับผม ผ่านในเวลาแค่13นาทีนะครับผม โอ้โหรอบที่แล้วก็ผ่านเร็วนะรอบที่แล้วแต่น่าจะเป็นการเล่นปกติส่วนรอบที่ no item นี่มันน่าจะไม่ใช่ Street Personal Best อยู่แล้วแต่ว่าเป็นทีมที่พิกลพิการกว่านี้เยอะแต่เราก็ผ่านมาได้นะครับแต่ที่แน่ตัวหลักอย่าง Dark Mask King ตัวนี้นะครับผมนะฮะ สำคัญมากๆยืนคู่กันกับทรังนี่จะดีแต่ไม่ต้องยืนคู่สามารถยืนเดี่ยวๆได้เลยนะสามารถทำหน้าที่ heal lover tank ได้ในระดับหนึ่งนะครับแล้วตัว stun เบจิต้าตัวนี้ก็สุดยอด6ปี ก็อาจจะเป็น role ที่ ไม่สำคัญมากแต่ก็ถือว่าแบบคือถ้าเอาเบจิต้า6ปีออกก็น่าจะเป็น เบเหลือง เบ UR number 1สีเหลือง ก็อาจจะไม่ดีเท่านะครับยังไงเบจิต้าก็น่าจะดีกว่าสีม่วง6ปีดีกว่าเยอะนะครับผมโอเคผ่านแล้วนะครับ No Item Run นะฮะบ้านเบจิต้า GT เคยผ่านไปแล้วล่ะนะครับผมแต่ว่าผ่านอีกรอบหนึ่งให้ทุกคนดูไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย